โธ่พี่ฝน ทำไงดีเครื่องดีเลย์อ่ะต้องสองชั่วโมงแน่
เฮ้ยพี่ฝนก็เริ่มเบื่อแล้วอะแต่คิดอีกทางหนึ่งนะพี่เอก เครื่องดีเลย์ก็ดีเหมือนกันนะ พี่ฝนอยากได้กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าอะ
<laughs> มันมันดีตรงไหน
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวมันคุ้นๆชอบกลไอ้ไดไอ้หลอกแบบนี้
จะเอากระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าอะ
เฮ้ย
ขอตั้งหน่อย <laughs> ว้าว ดูนี่สิจอร์จร้านเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย มีแต่ร้านสวยๆทั้งนั้น โดยเฉพาะร้านเสื้อผ้า โอ้โห มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก มีลายยูนิคอร์นสีชมพูที่ฉันชอบด้วยนะ โอ้โห พี่ฝน สวยจริงๆด้วย แต่ว่าอย่าซื้อเยอะเลยนะ มันเปลืองตังค์ ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวฉันซื้อไปชุดเดียวก็แล้วกัน เอาชุดไหนดีนะ งั้นฉันขอเป็นชุดนี้ วิจอร์จดูสิ เราลองใส่ได้ด้วย อือหือพี่ฝนใส่แล้วสวยเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวเราเอาใส่ถุงกลับบ้านกันดีกว่า โอเคโอเคจอร์จนี่ไง เดี๋ยวจ่ายตังค์เรียบร้อย เอาใส่ถุงแล้ว เย้ แต่ว่าฉันยังอยากกินไอติมอยู่นะ เมื่อกี้เห็นร้านไอศกรีมอยู่นี่ไง เจอแล้ว ดูสิ ขอโทษนะคะ ขอไอศกรีมหนึ่งแท่งค่ะ ได้มาแล้วจอร์จไอศกรีมที่นี่ก็อร่อยนะ ราคาไม่แพงด้วย พี่ฝน รีบๆเข้าเถอะ ป่านนี้พี่เอกยืนคอยนานแล้วมั้ง เออใช่เออใช่ เรารีบไปกันดีกว่า เอ้า พี่เอก มารออะไรตรงนี้
อ่ะ ก็นัดไว้ตรงนี้ก็ต้องรอตรงนี้นะดิ
ไหนบอกว่าหน้าป้ายรถเมล์ไง
<laughs> ใครจะไปนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมล์ได้รถผ่านไปผ่านมา
เอาเหรอ นั่งคอยนานหรือยังอะ
เออ โอ้กินไอติมหมดไปแค่สี่แท่งเอง
<laughs> พี่ฝนขอโทษ
เฮ้ย
<laughs>
ประจำอะ
มีอะไรหนุกๆบ้างอะแถวเนี้ย
นั่งรอจนเบื่อไปหมด <laughs> ดูหน้าดิดูหน้าดูหน้า
นานหน้านิดๆหน่อยๆอย่าว่ากันเลย นานๆได้ออกมาเที่ยวสักทีนึง
โอ้โหแทนที่จะเร็วช้าหนักไปกว่าเดิม
เออมา มา มาเดินเที่ยวแถวนี้ก่อนดีกว่าพี่เอก
อืม
เฮ้ย พี่เอกตรงนี้มันมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้นี่นี่ตัวอะไรเนี่ยทำไมฟันหลอๆรดน้ำหน่อยได้ไหมหมั่นไส้
ไม่รู้ ทำไมอ่ะ
<laughs> นี่เอารดน้ำให้เขาไงเขาจะได้โตโต
เขาจะได้โตเหรอ
นี่ไงพี่เอกกำลังรดน้ำอยู่เห็นไหมพี่ฝนช่วยรดดิ
รดน้ำเหรอ
แหม
อ๋อ นี่ไง อ้าว เดี๋ยว อะไรอ่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่เอก เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่รู้ what happened พี่ฝน
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ยไอไอต้นไม้ฟันหลอเมื่อกี้มันทำไมมันอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นต้นถั่วยักษ์ไปได้ดูดิ
อุ้ยสูงมากเลยพี่เอก
พี่เอกว่าเรากลับบ้านกันดีไหมอะ
ไม่ดีหรอก พี่ฝนคิดว่าเราจะต้องขึ้นไป
นั่นต่อมขี้สงสัยมันมัน
<laughs>
มันโผล่มาอีกแล้ว
เราต้องขึ้นไปพี่เอก เขาเขาให้เรามาขนาดนี้ ปริศนาอันนี้ต้องการการแก้ไข ไปกันเถอะ
เออ เพียกว่ามันจะแย่นะเอ้าแล้วทำไมรีบแท้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัน
รอด้วยอุ้ยอุ้ยทำไมมันปีนเร็วจังอะ
ปีนเร็วมาก เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยนี่เราแบบปีนเป็น speed แล้วเนี่ย
เออมันปีนเร็วมากเลยอะดูดิ
เฮ้ยอืด
โหขึ้นมาสูงมากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอดูข้างล่างหน่อยดิโอ้โห
โห พี่เอกโห
โอ้โห
โหมันสูงจัดเลยอะ
โอ้โหเออเออพี่เอกหล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
พี่เอกหล่นโอ้เฮ้ยโอ้โหดีนะเกาะทันปีนใหม่ปีนใหม่
เกาะทันเหรอหุยตกใจหมดเลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นไปก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้โหนี่นี่พี่เอกปีนด้วยท่าอะไรเนี่ยสุดยอดมาก
ฮึบ เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกเจอก้อนเมฆพี่ฝน
เฮ้ย เฮ้ยพี่ฝนก็เจอก้อนเมฆ
โอ้เมื่อกี้พี่เอกตกลงไปอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรอะ
เออพี่
บาดเจ็บเหรอ
เออพี่เอกตกลงไปอ่ะโอ้โหเจ็บเลยอ่ะ
พี่เอก
อืมพี่เอกตกไปแล้วพี่เอกเจ็บอ่ะโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
นี่ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ต้นมึงต้นไม้ต้นเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใช่ต้นใหญ่มาก
แล้วทำยังไงดีอ่ะ
แถมมีมีน้องอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เต่าทอง
เต่าทองเหรอ
อุ้ยเต่าทองตัวใหญ่มากเลยอะตัวใหญ่กว่าตัวเราอีกอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่เอกเจ็บขา พี่เอกตกลงไปอ่ะ
อาการเป็นไงมั่งอะ
มันเจ็บขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเดินทางนู้นนะ
เจ็บขาเหรอ
เออพี่เอกเดินทางนู้น เดี๋ยวไปนั่งพักตรงนี้ก่อน ใต้ต้นไม้ก่อนนะ โอ้ ขอพักก่อนขอพักก่อน
เป็นไงอาการเป็นไง
เออมันหล่นลงไปอะดิเมื่อตะกี้เนี่ย
โอ้น่าสงสารจังเลย
เฮ้ยบอกแล้วไม่ขึ้นขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้
อืม
อืม
นิดนึงนิดนึงพี่เอกเดี๋ยวก็หายเจ็บแล้วมั้ง
พี่เอกว่าเราลองไปสำรวจข้างในกันดีกว่าทำไมบ้านหลังเบ้อเร่อเลยพี่ฝน
ใช่บ้านหลังใหญ่มากเลยอะดูสิ
อืมพี่เอกเดินกระดึกกระดึกกระดึกมาเนี่ย
พี่เอกถ้าบ้านใหญ่ขนาดนี้ มันน่าจะเป็นบ้านยักษ์นะ
ก็ดูจากต้นไม้ดูจากมดแล้วอ่ะก็น่าจะเป็นยักษ์มากเลยแหละ
พี่เอกพี่ฝนเคยอ่านนิทานเรื่องนี้มา
เรื่องอะไรอ่ะ
ถั่วสามเม็ดอะ
อ๋อสโนไวท์กับคนแคระทั้งแปด
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อ๋อแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ งั้นข้างในต้องมียักษ์ก็ดิแล้วเราจะเข้าไปยังไงเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้ดิต้องหาทางเข้า
ประตูบานเบิ่มเริ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองไปดูหน้าประตูก่อนไหม
เฮ้ย พี่ฝนฝั่งนู้นมีอะไรนอนหลับอยู่ด้วย
อะไรหรอ
นั่นน่ะดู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 
ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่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 ข้างหลังเนี่ยตรงหน้าประตูเนี่ย
อะไรนอนหลับ
นอนหลับซีซาร์ซีซาร์อยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ มันจะน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าพี่เอกตัวมันใหญ่นะ
เราเราแอบแบบนี้ดีกว่า
เป็นน้องหมาเฝ้าบ้านหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังนะแต่ว่าตอนนี้พี่เอก พี่เอกว่าตอนนี้เราอยู่แบบบนก้อนเมฆอ่ะโอ้โหสูงมากอะ
ใช่มันสูงมากแล้วก็บ้านหลังใหญ่มาก
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอของ
เจออะไรอ่ะ
โอ้โหพี่เอกเอามากินก่อนได้ไหมเนี่ยหิวด้วย
เฮ้ยพี่เอกนี่มัน ชีสเหรอ
นี่ชีส
เนยแข็งชีสเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันมืดอ่ะเฮ้ยเอาไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมืดมันมืด พี่ฝนเรา
เฮ้ยพี่เอก
พี่เอกไม่แน่ใจอ่ะพี่เอกแอบก่อน
พี่เอก มานี่เร็ว
โอ้ยจะดันไปไหน
นี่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 
อะไรเนี่ย
เนี่ย
อะไรอ่ะมี
มันเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้
อันนี้มันเป็นแบบเหมือนรูนี่เลยรูหนูอะรูหนูรูที่แบบหนูเข้าอะพวกทอมเจอรี่เลยพวกนั้นอะ
เออข้างในมันมีชีสอยู่อ่ะพี่เอกพี่ฝนอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรอีกอ่ะ
ต้องวางระเบิดแล้วแหละ
ไม่แต่เขาบอกว่าห้ามวางระเบิดนะเห็นเปล่า
โอ้โหปกติพี่ฝนเชื่อป้ายด้วยเหรอ
ไม่อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนขอระเบิดหนึ่งก้อนนึงก็แล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเอ้ยพี่เอกหายละพี่เอกหายละ
ระเบิดหนึ่งก้อนอยู่ไหนเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง
ระเบิดเลยระเบิดเลย เออพี่ฝนระเบิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
หาระเบิดไม่เจอ
นะ พี่ฝนไม่ต้องกลัว
แป๊บนึง
ไม่ต้องกลัวนะพี่ฝนนะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ฝนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มาแล้วพี่เอกพี่ฝนเอาระเบิดมาแล้ว
เอาเลยพี่ฝนวางระเบิดเลยพี่ฝน
ไปไหนแล้ว ไปไหน วางแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย
วางเลยวางเลย
พี่เอกมันจะระเบิดแล้วหลบดีๆนะ
พี่ฝนก็กดดิ
รอก่อนแป๊บนึงจะกดแล้วนะ
เออกดเลย
พร้อมยัง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
หนึ่งเดี๋ยวพี่ฝนมากดระเบิดตรงนี้ดีกว่า
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่เอกอยู่อยู่อยู่ตรงนี้
มาอยู่ไกลจังเลยอะ
นะ
กดละหนึ่งสอง เฮ้ย โอ้โห
ดูสิ
มันมีรู
โอ้รู
มันมีรู This is a รู
รูมันใช่ที่ไหน ฮะ This is a รู
นี่ วิจานใบใหญ่มาก มันเหมือนกับที่พี่ฝนสันนิษฐานเอาไว้เลยพี่เอก
เฮ้ยโหพี่เอกหิวข้าวอ่ะ
นี่ไง ดินแดนของยักษ์
พี่เอกหิวข้าวพี่ฝน ไปทางนี้ได้แน่เลยเอ้ยดิ
วิ ใครจุดเตาแก๊สไว้
เออเตาแก๊สนี่เปิดเปิดปิดปิดด้วย
โอ้ ดับแก๊สให้เขาหน่อยได้ไหม นี่ไงดับได้เอามันไปออกรูอื่นอะ
เราเราเป็นคนดี ไม่ได้อ่ะพี่ฝน เพียงว่าลงลงก่อนดีกว่าลงลงลง
เราต้องหา หาทางลงอ๋อนี่ไงพี่เอกลงไปดิ
เนี่ยปื๊ดไม่เอาพี่กลัวหล่นลงไปขาหักอีก
ฮึบ พี่ฝนเราเข้ามาในนี้จะดีหรอ เอาหน้าจอร์จไหนๆเราก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาดูสักนิดนึง
มันมีอะไรที่มันไม่ดีมั้งไง
นี่ไงดูดิ สถานที่นี้เป็นดินแดนของยักษ์จริงๆด้วย
เออพี่เอกพี่เอกไปเจอเนี่ยไอ้ที่อยู่ตู้ที่มันเปิดอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานอะ
อะไรอ่ะ
ไม่กล้าเข้าไปมืดๆมีน้ำน้ำด้วยไปดีกว่า
มีน้ำน้ำหรอน้ำน้ำอะไรไหนดูสิ
อะไรที่จะอยากรู้อะไรไปซะทุกอย่าง ไม่ใช่นั่นเตาแก๊สอยู่ทางนี้
อ๋อ ไหนอะ
เข้าไปทำไมในเตาแก๊สเตาอบเดี๋ยวก็ตายนี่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 
ทางไหนอะ ทางนี้หรอ
เขาแง้มมาไว้อ่ะน่าสงสัยไหม
ของแง้มหรอ
ใช่แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้ทั่วไปหมดเลยอ่ะ
เรียก เปิดไฟฉายดิ
ไม่เอาอ่ะพี่เอกไม่เอาไปดีกว่า
ไปแล้วหรอ
เออพี่เอกหิวอ่ะ
ไม่ไม่เข้าไปดูหรอ
พี่ฝนดูไปก่อนก็ได้พี่เอกหิวอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอแวะดูแป๊บนึงนะ
ได้ทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะโหนาฬิกากุ๊กกู
มีนาฬิกากุ๊กกูด้วยหรอ
โอ้นาฬิกากุ๊กกู
อย่าเพิ่งบอกหมดสิรอเดี๋ยวพี่ฝนหาไฟฉายไม่เจอเอาคบเพลิงก่อนกันแล้วกัน
ขอกินสักทีนึงนี่งำงำ
นี่พี่ฝนเจอแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ข้างในมันมีอะไร
ขนมเค้กด้วย
พี่เอก
ขอสักชิ้น งึบงึบงึบ
พี่เอก ข้างในนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
อะไรของพี่ฝน
มีแต่น้ำ
อ่ะแล้วเข้าไปทำไมอ่ะ
น้ำที่มัน น้ำที่มันกระเพื่อมได้ข้างบนอ่ะ
น้ำมันรั่วดิ
มันไม่รั่วดิ มันอยู่ข้างบนมันไม่ไหลลงมา
มาได้ละขี้เกียจวิ่งไป
กำลังไปแล้วกำลังไป ฮึบ ชึบ มาแล้วมาแล้ว
มานี่เร็วมานี่เร็วตรงนี้มีอาหารด้วยแหละ
มีอาหารเหรอ อาหารอะไรอ่ะ
ใช่ มีอาหารอยู่ข้างบน เอ้ยพี่ฝนข้างล่างอะไรอ่ะ
เฮ้ย มีเจลลี่เหรอ
เออพี่ฝนจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกมาดูอะไรนี่
เออพี่เอกจะบอกว่าเนี่ยสิบสองนาฬิกานี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นสัญลักษณ์ของไก่
ดูยังไงเป็นไก่
นี่ไงไก่ ไก่จริงๆเนี่ยไก่
พี่เอกดูแล้วเป็นแพ็กแมนอ่ะ
ไก่กุ๊กกู
กุ๊กกูไหนดูทางไหนเป็นไก่เนี่ย เนี่ยมันเป็นแพ็กแมนชัดๆแล้วนี่อ้าปากอยู่เนี่ย
ไม่เนี่ยเป็นไก่ เขาบอกว่า สิบสองนาฬิกา แล้วไก่จะเป็นสีทอง วิมัน มันใช่เลยเรื่องนั้น ถั่วสามเม็ด
ถั่วสามเม็ดอีกแล้วเหรอ
ใช่
สโนไวท์อะนะ
ไม่ใช่ <laughs> แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ฮึบ
แล้วไหนไก่ไก่ตัวนี้เปล่า
นี่
ไก่ตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้
ไม่ใช่ดิ มันต้องเป็นไก่ที่ออกไข่เป็นทอง
<laughs> มีเหรอพี่เอกยังไม่เห็นมีไก่อะไรอยู่ในนี้เลย
ขนมเค้กก้อนใหญ่มากเลยอ่ะจอร์จขอกินกันสักคำนึงได้ไหมอ่ะ
อืม
อืม ฉันชักเริ่มอดใจไม่ไหวแล้วอ่ะ พี่ฝนอย่าไปกินเลยอาหารของยักษ์อ่ะ มันอาจจะทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้นก็ได้นะ
พี่เอกกินไปสามคำแล้ว
กินไปแล้วเหรอ
เออ กินได้อยู่
ต้องสังเกตอาการแล้วล่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกพี่ฝน
ฮึบ ฮึบ
ตรงนี้มันไม่มีอะไรนะ มันไม่เห็นมีไก่เลยอะ
ไม่รู้สิ
ไม่มีอะไรเลย
พี่อยากพี่ฝนคิดว่าไก่อ่ะมันน่าจะอยู่กับ น่าจะอยู่กับยักษ์อ่ะ เคยดูในการ์ตูนในนิทานน่ะ ในนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่มี เนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างๆ ข้างๆโต๊ะเนี่ย
โต๊ะตัวไหนอะ
โต๊ะตัวเนี้ย ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไง
ตัวนี้มันปีนขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้ เฮ้ยข้างบน
ไม่ได้เหรอ
ข้างบนมีไอ้นี่ด้วยนะ พวกนาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุกว่าไงอะ
เฮ้ยพี่เอก นี่ไง
เจออะไรอะ
ทอง
โห แล้วจะไปเอายังไงเราปีนไม่ได้
เออ มันปีนไม่ถึงเนาะ ขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
เรียกว่าเราขึ้นข้างบนกันดีกว่า เหลืออีกห้องนึงน่ะ
ห้องอะไรอ่ะ
ห้องอะไรไม่รู้ ห้องแห่งความลับ
มันห้องใต้หลังคาเนี่ย
<laughs> เอาไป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  เราขึ้นตรงนี้กันดีกว่า เพกปีนได้ไหม
ขึ้นได้เหรอ
ไม่รู้ดิ เฮ้ยปีนได้
เฮ้ยมันสูงนะ
ปีนได้ ไม่รู้แหละ ไปแล้ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ฮึบ
ตามมา ตามมา
มันสูงนะ พี่ฝน
ไม่หล่น ไม่หล่น
พี่ฝน พี่เอก ขึ้นไปกันทำไม ข้างบนมันอาจจะมียักษ์ก็ได้นะ ไม่มีหรอกมั้งจอร์จนิทานมันก็เป็นแค่นิทานนะ
มันจะมียักษ์ในนี้เลยเหรอ ขึ้นมายัง
มาแล้ว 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 มาแล้ว
เออ
เฮ้ย พี่เอก นั่นไง เป็ ด
ไหนเป็ด
เนี่ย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  สีทองด้วย
เป็ดทอง
เห็นเห็นเป็นก้อนๆเนี่ยเห็นเลยชัดเลยนี่ไง เป็ดทอง โอ้โห
โอ้มีน้ำแบบระยิบระยับด้วยอ่ะ
น้ำระยิบระยับ
เราลงไปได้นะแต่ข้างล่าง
เอาลงไปได้เหรอ
ข้างล่างก็ไม่มีอะไรก็เป็นเป็ดเฉยๆเนี่ย
เป็นเป็ดลอยน้ำเหรอ
อืม
อ๋อพี่เอกอันนี้เป็นห้องน้ำ
อ๋อเออห้องน้ำขอใหญ่นะโอ้ยหล่น
เป็นห้องน้ำเฮ้ยทำไมห้องน้ำใหญ่จังเลยอะ
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะอุ๊ยอุ๊ย เหมือนประตูเปิดตกใจหมดเลย
โอ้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 ยพี่เอกเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วไง
เออมันก็ยักษ์อะเนาะ
ก็ยักษ์ก็ดิ
ทำไมมียักษ์มานอนอยู่ตรงนี้ด้วยหรือว่านี่ห้องนอนยักษ์
น่าจะใช่นะมีเปียโนมีไวโอลิน มีพิณวิเศษหรือเปล่า
มีพี่ฝนเขากลด้วยอ่ะ
เขากลเหรอเปียกขึ้นไปแล้วเหรอ
เออ พี่เอกมาปีนดูเขาแล้วเนี่ย เฮ้ยเขากลน่ะพี่ฝนเขากล เฮ้ยอ้าวพี่เอกวิ่งทะลุหมอนได้ด้วย
เขากลเหรอพี่ฝนอยากรู้ว่าเราสามารถขึ้นไปบนตัวเขาได้เปล่า
เออพี่เอก พี่เอกกระโดดขึ้นมาบนตัวเขาไม่ได้อะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะลองใช้อันนี้ดู
ใช้อะไร
นี่ไง ฮึบเฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว มานี่เร็วมาฝั่งนี้เร็ว
มาฝั่งนั้นเหรอพี่เอกวนรอบแล้วเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
ใช้ไอ้นี่คือบันได
ใช่บันไดอ่ะ เฮ้ยนี่ไงอุ้ยเป็นยักษ์จริงๆด้วย ยักษ์ตัวโตมากโหดูดิ
ตัวใหญ่จัง
ยักษ์ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยว ยักษ์ยักษ์ไม่มีเห่านะอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นพี่ฝนพี่เอกหล่น
เราเข้าไปในปากเขาได้ไหมเนี่ยโหติดฟัน
ไม่รู้พี่เอกอยู่ตรงไหนในตัวเขาเนี่ยโอ้โหเกือบไป
ยักษ์ตัวใหญ่จัดเลยอะ
เขาหลับไม่รู้เรื่องเลย
ดูดิ
เออ
โหเฮ้ยพี่เอก
ฮะ
พี่ฝนเห็นประกายวุ้งวิง
วุ้งวิ้งตรงไหนอีกอะ
นั่น
นั่นฝั่งไหน
ประกายวุ้งวิง หีบสมบัติ
ฝั่งเนี้ยเหรอ หีบสมบัติอีกแล้วนี่พี่ฝนจะมาเอาสมบัติยักษ์เลยเหรอ
ก็ต้องลองดูนะ
แล้วไปยังไงอะ
เปียกนำไปดิ
ถึงแล้ว
ได้ไหม
มายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จิ้ม ว่าต้องการกุญแจเปิดหีบอะแล้วไปเอากุญแจที่ไหนอะ
เอาแล้วกุญแจเราจะไปเอาจากที่ไหนอะ
ปกติเนี่ยก็ต้องอยู่ในกระเป๋าตังค์ใช่ไหมล่ะ
กระเป๋าตังค์เหรอ
กระเป๋าตังค์ยักษ์อะ
กระเป๋าตังค์ยักษ์เหรอ
ไม่ก็แขวนคอไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้พี่ฝนเข้าไปใกล้ๆแล้วจนถึงปากก็ไม่มีนะ
เนี่ยกระเป๋าตังค์เนี่ยไม่มีอ่ะไม่มีรูกระเป๋าให้เราเข้าไปเลย เฮ้นาย
เฮ้ย เปียกลงไปได้ด้วยเหรอ
เออปาก
เฮ้ยเขากินเราแล้วอะ
ปาก ปากไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ <laughs> ไปดีกว่า โอ้กลิ่นแรงน่าดูเลย
เฮ้ยแล้วเขานอนแบบหลับไม่ตื่นเลยอะเราเข้าไปใกล้ๆเราก็ยังไม่รู้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกจะลองวิ่งไปดูทางนู้นนะตรงกีตาร์ตรงเปียโนเขาแอบใส่ไว้หรือเปล่า
ก็ต้องดูนะเดี๋ยวพี่ฝนไปดูตามชั้นตามตู้กัน
โอ้มันไม่ใช่เปียโนพี่ฝนเป็นไวโอลิน
เป็นไวโอลินเหรอ ตรงนี้มีอะไรไหมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรหรอ
พี่เอกมาเดินเหยียบแล้วมันมีเสียง
เดี๋ยวยักษ์ก็ตื่นหรอก
นั่นน่ะดิ
พี่ฝนขึ้นมาตรงอุ๊ยเฮ้ยตรงชั้นหนังสือเข้ามาได้ด้วยอะ
เออพี่เอกก็วิ่งกระโดดจากข้างบนลงมาที่ชั้นหนังสือ พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
กำลังหาดูว่าเขาแอบเอากุญแจมาซ่อนไว้หรือเปล่า
พี่เอกไม่เจอนะ
เออไม่มีเหมือนกัน
ตรงนี้มีแมงมุมทำอะไรได้เปล่าเนี่ยพี่ฝนเราปีนใยแมงมุมขึ้นไปได้ไหม
ลองดูดิ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้าพี่เอกไปไหนแล้วอะ
โหพี่เอกลอยขึ้นข้างบนโว้โอ้หวาดเสียว เฮ้ยมันโดดได้พี่ฝนลองโดดดิ
โดดได้เหรอ
โดดดิโดดโดดโดด
อู้หูหูหูสูงมาก
เฮ้ย
อุ้ย
มันมันมันเอ้ยอุ้ย
สูงมากพี่เอกมันสามารถขึ้นไปบนคานข้างบนได้ด้วย
เฮ้ย พี่เอกว่ากระโดดไปทางขวากันดีกว่า
ใช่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 
ลอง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 อันนี้ต้องลอง
นี่ไง
ฮึบ
นี่ไง เฮ้ยขึ้นมาได้นี่ไง
นี่มาอยู่ตรงนี้แล้วจ้า
นี่ไง เฮ้ยพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนเห็นอะไรแวบ
อะไรแวบๆไหนกัน
ๆข้างบนนั้นน่ะอุ้ยบาดเจ็บ
เราต้องขึ้นไปต่อเนี่ยเราต้องขึ้นไปต่อ
โอ้บาดเจ็บใช่เราต้องขึ้นไปต่อ
ใช่ไหมแล้วพี่ฝนอยู่ไหนอะ
ใช่ใช่ใช่พี่เอกพี่ฝนบาดเจ็บ
เฮ้ยพี่ฝนมันเช้า
เงยหน้าเงยหน้าขึ้นไปข้างบนพี่เอกจะเห็น ป่องป่องอะไรสักอย่าง
ป่องป่องอะไรอ่ะพี่เอกเห็นแต่เนี่ยกระโดดเลยแล้วกัน อ๋อรูเนี่ยเหรอ
ใช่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 
โอ้โอ้ยบาดเจ็บโหลงมาหนักมาก
บาดเจ็บอะ
พี่ฝนอยู่ไหน
กำลังกำลังจะกระโดดขึ้นไป
เอาอีกเหรอ
ฮึบ โอ้โอ้บาดเจ็บ
เป็นไง
บาดเจ็บโอ้
โอ
โอ้บาดเจ็บ
้
โอ้บาดเจ็บอาการเริ่มแย่แล้วอาการเริ่มไม่ดี
โอ้ เราเรา
อาการเริ่มไม่ดีแล้วโอ้
เราจะเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ไปขออีกทีหนึ่ง
พี่ฝนเดี๋ยวยักษ์ตื่น
ฮึบ
เอ้ย
มาแล้ว โอ้โหโอ้
โอ้พี่เอกตกอ่ะ
นี่ไงมันมีปล่องอะไรไม่รู้
เป็นหลังคาออกไปข้างนอกเฉยๆหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้บาดเจ็บบาดเจ็บสาหัสโอ้ บาดเจ็บเหลือเกิน
เรากระโดดไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้สิ
โอ้โหโดดไม่ได้แล้วพี่ฝนพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ฝนอยู่ข้างบนนี้
พี่เอกอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตรงนี้เราสามารถ สามารถปีนขึ้นมาได้เขาเอากุญแจมาแอบไว้บนขื่อนี่เปล่า
ไม่ไม่น่าจะแอบนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ เออ
เออ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม
อ้าอ้าอะไรอะ
่ ไม
อ้าอย่าตกอย่าตกอย่าตก่ เฮ้ย พี่เอก พี่เอก
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
พี่ฝน
นี่นี่เราอยู่ที่สนามบินกันใช่ไหม
อ้าวนี้เรานั่งรอเครื่องบินกันอยู่เหรอ
น่าจะใช่นะ
เหรออ๋อพี่เอกฝันไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
พี่ฝน พี่เอก จอร์จก็ฝันเหมือนกัน
เอาตกลงนี่ นี่เราหลับกันไปหมดเลย
โอ้ ยังไงเนี่ย เมื่อกี้พี่ พี่เอกฝันว่าอะไรอ่ะ
<laughs> พี่เอกฝันว่าเราอ่ะไปที่ต้นถั่ว ต้นถั่วตรงกลางเมืองอ่ะแล้วพี่ฝนอ่ะปีนขึ้นไปพี่เอกเลยต้องปีนตามขึ้นไปไง
เฮ้ย เราฝันเหมือนกันแน่ๆเลยอ่ะ พี่ฝนก็ฝันว่าปีนต้นถั่วเหมือนกันแถมตอนปีนอ่ะ พี่เอกตกลงมาด้วยนะ
เออพี่เอกตกลงมาแล้วก็ขาหักเอ้ยเดี๋ยวมันทำไมเหมือนกันน่ะ
เฮ้ย แสดงว่าที่นี่มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นความลับแน่นอนเลยอะ
พี่เอกว่าชักไม่ค่อยดีแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> เอาพี่เอก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันบนเครื่องก็แล้วกัน มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
อ่าไปไปไปเราไปกันดีกว่า
กลับบ้านได้แล้วล่ะ
เออ เอาตั๋วออกมาด้วย
ตั๋วนะ ได้แล้วปะกลับบ้านกัน
กลับบ้านกัน
너는 어디에 있을까? 어디서 무얼 할까? 난 궁금해. 왜 이렇게 설레일까? 내 마음 말해볼까? 지금은 어디 있을까? 다른 누굴 만날까? 찾아갈까? 난 더 이상은 못 참겠다. 고백을 해볼란다. 좋아할 테다. 네 달콤한 향기에 취해볼란다.